สวัสดีครับวันนี้สอเกษตรวันหยุดพาทุกท่านมาลงพื้นที่ดูแปลงมันสาธิตนะครับ ก็คือ เป็นเป็นแปลงมันระบบน้ำหยดนะครับ ก็คือแปลงทดลอง เป็นการเปรียบเทียบกันระหว่าง การปลูกในระยะห่างที่แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ จะพาทุกท่านลงมายังพื้นที่เลยนะครับ ก็คืออ่ะตอนนี้ดูสองฝั่งก่อนนะครับ ตอนนี้มีมีลูกสมุนมาช่วยงานเยอะเลยนะครับ อ่า ฝั่งขวามือผมนี่นะครับ ก็คือปลูกระยะห่าง ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยครับระยะห่างเมตรหนึ่ง ส่วนฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็ระยะห่างประมาณห้าสิบเซนนะครับ ก็คือครึ่งต่อครึ่งของฝั่งขวามือนะครับ จะสังเกตว่า เนี่ยระยะห่างฝั่งนี้จะประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนนะครับ แต่ฝั่งนี้ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูหัวมันนะครับว่า ผลของการปลูกในระยะห่างที่แตกต่างกันเนี่ยมีผลต่อหัวมันยังไง แต่ก่อนที่จะดูหัวเนี่ย เรามาดูลำต้นก่อนนะครับ สิ่งที่สังเกตเห็นชัดเจนเลยนะครับว่า ลำต้นในส่วนของที่ปลูกในระยะที่ห่างกว่าเนี่ยลำต้นจะจะโตกว่านะครับ จะสังเกตว่าจะโตกว่า แล้วก็ค่อนข้างจะมีการแตก กิ่งออกมาแตกแตกลำต้นออกมา สองถึงสาม กิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนะคือตัวแรกที่เห็นชัดเจนนะครับก็คือในส่วนของการปลูกระยะห่างมากเนี่ยต้นก็จะโตดีกว่านะครับ ซึ่งซึ่งยังไม่ได้ลงไปดูที่หัวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราจะลงไปดูที่หัวกันนะครับ นี่คือการปลูกห่างหนึ่งเมตรนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือ ประมาณหกสิบเซนนะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ในแปลงสาธิตนี้นะครับมีมีมีกระบวนการปลูกในระยะที่ห่างกันอยู่สามแบบนะครับ แบบนี้จะเป็นแบบทั่วไปที่ชาวบ้านแถวนี้เขาปลูกกันที่เกษตรกรปลูกกันนะครับ จะมีระยะห่างประมาณหกสิบเซนติเมตรนะครับ เราก็ทดลองว่า หนึ่งเมตรเนี่ยจะมี ผลต่อหัวยังไงนะครับ แต่ที่ชัดเจนคือลำต้น ระยะห่างที่สูงกว่าที่มากกว่าเนี่ยลำต้นจะใหญ่กว่า ส่วนอีกตัวหนึ่งนะจะเป็นโมเดลที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คืออ่าดูช่วงนี้อ่าพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บลำต้นก็จะเติบโตเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะปลูกแบบ ที่ผสมผสานนะครับ ก็คือเนี่ย จากตรงนี้นะครับ จากตรงนี้มาตรงนี้เนี่ยจะระยะห่างประมาณหนึ่งเมตรนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาสลับนะครับก็เป็นหกสิบเซนนะครับ หนึ่งเมตรหกสิบเซนนะครับ แล้วก็หนึ่งเมตรนะครับ แล้วก็หกสิบเซนนะครับ ก็สลับกันไปนะครับ ทำไมต้องปลูกอย่างนี้ก็คือเราต้องการจะดูนะครับว่าเวลาหัวมันเนี่ยมันขยายเนี่ย มันจะขยายออกมาในระยะที่ ที่เวลาต้นมันห่างกันมากหัวมันก็จะขยายเยอะนะครับ นั่นคือ การปลูกแบบนี้นะเพื่อที่จะเปรียบเทียบกันเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดู การปลูกระยะห่างสามแบบที่แตกต่างกันแบบที่หนึ่งก็คือ เกษตรกรแถวนี้ปลูกทั่วไปคือห่างหกสิบเซน อีกแบบหนึ่งก็คือห่างหนึ่งเมตร อีกแบบหนึ่งก็คือสลับกันนะครับห่างหนึ่งเมตรหกสิบเซนแล้วก็หนึ่งเมตรนะครับแต่ที่ชัดเจนตอนนี้ที่ยังไม่ได้ขุดนะครับที่เห็นลำต้นชัดเจนก็คือเนี่ย ถ้าแบบที่ หนึ่งก็คือปกติชาวบ้านปลูกทั่วไปหกสิบเซนเนี่ยต้นจะลำต้นจะเล็กนะครับแต่ถ้าปลูกห่างแบบหนึ่งเมตรหรือ หนึ่งเมตรสลับหกสิบเซนสลับหนึ่งเมตรลำต้นจะโตนะครับ ก็คือเนื่องจากว่าตามหลักทั่วไปก็คือต้นมันน้อยเพราะฉะนั้น ในในในการใช้สารอาหารที่อยู่ในดินและธาตุที่อยู่ในดินก็จะจะใช้ได้เยอะกว่าต้นมากนะครับ แต่ทีนี้เราจะมาดูหัวนะครับเดี๋ยววันนี้ หลังจากดูลักษณะลำต้นแล้วเนี่ยลำต้นระยะห่างยิ่งเยอะ ลำต้นก็จะยิ่งใหญ่นะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นเราไปดูหัวนะครับว่าหัวจะใหญ่ตามลำต้นไหมครับ ครับหลังจากเมื่อเช้านี้เราดูลำต้นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้พอช่วงบ่ายเนี่ยหลังจากที่เกษตรกรเขาขุดแล้วนะครับเราจะมาดูความแตกต่างกันระหว่าง การปลูกในระยะที่ห่างกันนะครับ ถ้าให้ผมมองด้วยตาเปล่าโดยประมาณครับอ่ะผมหยิบใกล้ตัวแล้วกันนะครับฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่ปลูกระยะห่างประมาณหนึ่งเมตรอีกฝั่งนี้ประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ห้าสิบถึงหกสิบเซนติเมตร เท่าที่ดูนะครับดูลักษณะขนาดของหัวนะครับนี่ก็คือที่ปลูกที่ระยะห่างประมาณห้าสิบเซนติเมตรส่วนตรงนี้คือ หกสิบเอ่อปลูกที่ระยะห่างประมาณหนึ่งเมตรนะครับ จะเห็นว่าลักษณะขนาดของหัวจะมีความแตกต่างกันค่อนข้างจะเยอะนะครับ ถ้ากะด้วยนี่ก็คือฝั่งนี้น่าจะ มีน้ำหนักเยอะกว่าประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นก็เนื่องจากว่าการที่เราปลูกระยะห่างก็คือมันมันมีโอกาสที่จะขยายตัวแต่เดี๋ยวก่อนนะครับการปลูกในระยะที่ห่างกันเนี่ยก็จะถูกแลกมาด้วย ปริมาณจำนวนต้นที่น้อยกว่านะครับสมมุติว่าคลองนี้เนี่ยสองคลองคลองนี้ปลูกระยะห่าง ห้าสิบเซนคลองนี้ร้อยเซนหรือว่าหนึ่งเมตรเนี่ยสมมุติว่า คลองนี้ปลูกได้ประมาณร้อยต้นนะครับคลองนี้จะปลูกได้ประมาณห้าสิบต้นเพราะฉะนั้นก็หมายความว่า ถ้าเราจะเปรียบเทียบกันว่า ปลูกแบบไหนดีกว่ากันเนี่ยฝั่งนี้ต้องเอาคูณสองนะหมายความว่าเอาน้ำหนักแต่ละต้นคูณสอง คือบางท่านอาจจะบอกว่าปลูกห่าง ปริมาณหัวมันใหญ่ก็จริงนะครับแต่ว่าจำนวนต้นมันก็น้อยก็หมายความว่าสมมุติว่าถ้าเราจะเนี่ย ก็อาจจะต้องวัดกันอย่างนี้ก็ได้ครับนี่ฝั่งนี้สองต้นนะครับฝั่งนี้ต้นหนึ่ง ดูน้ำหนักแล้วใกล้เคียงกันนะครับผมว่าใกล้เคียงกัน แล้วก็ อาจจะสูสีกันด้วย ฝั่งนี้อาจจะ ใช้เวลาในการตัดน้อยนิดนึงเพราะว่าจำนวนต้นน้อยแล้วก็ มันก็ได้ปริมาณปุ๋ยที่ที่ที่เพียงพอธาตุอาหารที่เพียงพอนะครับเนื่องจากว่าปลูกระยะห่าง นี่คือ เมตรหนึ่งนี่คือหกสิบเซนหรือห้าสิบเซนนะครับห้าสิบเซนเดี๋ยวไปดูตรงนู้นบ้างนะครับ ไปดูตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นที่มีการปลูกอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือ ปลูกแบบสลับกันนะครับก็คือ ห้าสิบเมตรหนึ่งเมตรห้าสิบเมตรนะครับอ่ะ นี่นะครับ ดูจากตรงนี้นะฝั่งนี้คือห้าสิบ ห้าสิบเซนนะครับฝั่งนี้คือสลับกันนะครับปลูกแบบ หนึ่งเมตรห้าสิบเซนแล้วก็หนึ่งเมตรห้าสิบเซนจะสังเกตว่าโอ้โหหัวใหญ่นะครับ หัวใหญ่ก็หมายความว่าการที่เราปลูกในระยะห่างนะครับมันจะทำให้หัวมันเจริญเติบโตได้ดีขึ้นก็คือมีช่องในการที่จะช้อนชัยหัวขยายปริมาณหัวรวมทั้ง ธาตุอาหารที่ได้รับก็ค่อนข้างจะได้เยอะเนื่องจากว่าจำนวนต้นน้อยกว่านะครับแต่ผมย้ำนะครับผมยังไม่ได้ฟันธงว่า แบบไหนดีกว่ากันนะครับเนื่องจากว่าฝั่งนี้เนี่ยเขาจำนวนหัวเขาน้อยก็จริงแต่ต้นเขาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ ถ้าให้ผมสรุปเนี่ย พอจะเป็นแนวทางนะผม ชอบปลูกแบบผสมผสานมากกว่าอาจจะปลูกประมาณแปดสิบเซนนะครับก็คือฝั่งนี้ห้าสิบ ฝั่งนี้เมตรหนึ่งนะครับแต่พอผมถ่วงน้ำหนักดูแล้วเนี่ย แทนที่ฝั่งนี้จะปลูกได้ห้าสิบต้นฝั่งนี้ปลูกได้ร้อยต้นเนี่ยถ้าผมปลูกฝั่งนี้ ย่นลงมาหน่อยประมาณแปดสิบเซนเนี่ยก็จะอาจอาจจะปลูกได้ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ต้นเนี่ยก็จะทำให้ปริมาณหัว น้ำหนักของหัวรวมเนี่ย มีค่าค่อนข้างจะมากนะครับนั่นคือบทสรุปของผมนะครับว่าก็คือใช้วิธีแบบผสมดีกว่าแทนที่จะเป็นห้าสิบเมตรหรือแทนที่จะเป็นหนึ่งเมตรหรือหนึ่งเมตรฝั่งนู้นนะครับก็อาจจะเป็นแปดสิบเซนนะครับหรือแปดสิบ เจ็ดสิบเซนอย่างเงี้ย ก็จะทำให้ภาพรวมของผลผลิตในไร่ได้ค่อนข้างจะสูงนะครับนี่คือบทสรุปของแปลงทดลองแปลงนี้นะครับผมย้ำว่า แต่ละที่แต่ละพื้นที่สภาพดินหรือว่า ธาตุอาหารมีความแตกต่างกันอย่างดินตรงนี้เนี่ย ถ้าให้ผมมองคือเป็นดินที่ค่อนข้างจะไม่เหมาะสำหรับจะปลูกมันนะครับเพราะว่าเป็นดินตรงนี้เนี่ยเป็นดินที่เกิดจากขุดจากคลองจากหนองมาถมที่นะก็คือถมที่ไปแล้วเพราะฉะนั้น ดินเนี่ยจะจะจะมีธาตุอาหารนะและค่อนข้างจะแข็งนะครับเวลาใช้รถขุดเนี่ยก็จะโดน ตัวขุดก็จะตัดตัวมันไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นดินที่เหมาะเนี่ย ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นดินทรายดินลวดเนื่องจากว่าปริมาณ ธาตุอาหารจะเหมาะกับมันสำปะหลังแล้วก็ หัวมันจะชอนชัยจะขยายได้ดีนะครับแต่นี่ดินแข็งนะครับ นั่นคือบทสรุปของแปลงสาธิตแปลงนี้นะครับย้ำว่าเป็นแปลงสาธิตแปลงนี้เป็นแปลงมันที่ปลูกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับแล้วก็ช่วงแรกใช้ระบบน้ำหยดก็คือ ใช้น้ำเข้ามาช่วยเนื่องจากว่าเราปลูกหน้าแล้งหลังจากนั้นพอช่วงหน้าฝนก็ปล่อยนะครับแล้วก็ให้ปุ๋ยสองครั้งก็คือรองพื้นแล้วก็ โตมาหน่อยแล้วก็มีการฉีดปุ๋ยทางใบด้วยนั่นคือบทสรุปของของแปลงทดลองแปลงนี้นะครับย้ำว่า ดินแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าบางท่านอาจจะแย้งผมว่าปลูกห่างจะดีกว่าแต่บทสรุปของตัวนี้คือผมแนะนำว่าปลูกผสมดีกว่านะครับหมายความว่าใช้ระยะห่างประมาณแปดสิบเซนครับ